โอ้โห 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 มันสนุกอะไรขนาดนั้นอ่ะเจ๊ดี
เชิญดูหนูดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเท็กซัสสุกี้นะ โอ้โห ดูสิ ดูสิ หนูดีเขาอยาก
มาตั้งนานแล้ว
ไม่ได้มาตั้งนานแล้ว หนูดีเขาอยากกิน วัดอุณหภูมิก่อน เอาเครื่องไม่ตรวจ โอเค โอ้โห ไม่มีคนเลย โอเคเลย เดี๋ยวไปหามุมดีๆกัน นี่น้ำจิ้มที่นี่ก็จะแบบออกสูตรแบบ โบราณโบราณหน่อยนะ มีพริกกระเทียม ให้มาแบบ เยอะมาก แม่ปรุงก่อน โอ้โห พริกพริกพริก เทียม เป็ดย่างมาเราดูเป็ดย่างดิ เป็ดย่างน่ากินมาก โอ้โห บะหมี่หยกก็แบบสีเขียวเข้มอึดๆเลย ดูน้ำจิ้มเขาสิ น้องหนูดีเขาจะกินบะหมี่หยกนะ
อุ้ย นี่สมัยเด็กๆมากินบ่อยมากเลยนะ
โอ้โห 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 หนูดีชวนกิน <laughs> โอ้โห เด็กๆคนไหนชอบกินบะหมี่หยกบ้าง
แป๊บหนึ่ง
อืม
ทำไมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวโตขึ้นมาจะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นมาต้องทำรายการรีวิวอาหารแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ดูกินเก่งอ่ะ โอ้ อร่อยสุดยอด ดูเป็ดนะ เป็ดน่ากินมาก โอ้โห เดี๋ยวดูป๊าป๊า ดูป๊าป๊า โอ้โห ดูน้ำจิ้มเขาให้เยอะดีอ่ะ งำ เป็นไง เป็ดที่นี่เป็นไง โอ้โห ทั้งพ่อทั้งลูก
สงสัยต้องสั่งเมนูเพิ่มแล้วเนี่ย
<laughs> กินใหญ่เลย อร่อย เป็นไงบ้างป๊าเป็ด
เหมือนสมัยที่ผมไปทำงานอยู่ที่ไต้หวันเลย
เหรอ
ไม่ใช่ฮ่องกง
อ๋อ นี่มันมีถั่วด้วยนะ ไม่เห็นมันมีถั่วน่ากินอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นถั่ววิเศษนะ
ทำไมถึงเป็นถั่วพิเศษ
เพราะมันเป็นถั่วลิสงของเปาบุญจินใครอยากกินต้องจ่าย5 บาท
อะไรของป๊า โอ้ย ดูป๊าป๊าดิ จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้เลยอ่ะ งับ ดูสิ อันนี้ของแม่ นี่ข้างล่างเขามีผักมาให้ด้วยนะ ดูสิ โห ดูผักน่ากินอ่ะ สุดๆไปเลย
อืม
นี่ อุ้ย ป๊าป๊า โห ได้มาแล้วนะ อันนี้เป็นเส้นปลา น้องหนูดีชอบกิน
กูต้องเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ เหมือนอุด้ง โอ้โห
จะหมดแล้วค่ะ
นี่อาหารที่เราสั่งมานะ มีลิ้น มีวากาเมะนะ โอ้โห ไส้อ่อน นี่อะไรเนี่ย เป็นลูกชิ้นเท็กซัส
คุณแม่จะหมดแล้ว
อันนี้ดูสิ
คุณแม่
เนื้
แม่แม่แม่
อหมัก อะไรคะ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว น้องหนูดีบอก โอ้โห ผัก
เฮ้ย
ไส้มี2ที่เลย
คุณแม่อัดหนูหน่อย เฮ้ยไม่ไหว
หิวเหรอเนี่ย น้องดีน่าหิวมากนะ
น้องดีน่าจะหิวมากเลยนี่มีเต้าหู้ของโปรดน้องหนูดีด้วยนี่มีกุ้ง
อุ้ยของโปรดทั้งนั้นเลยวุ้นเส้นกุ้ง
โหของโปรดน้องหนูดีทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โห
มาม่าหนูได้ไหมคะ
ป๊าใส่เต้าหู้ให้น้องหนูดีเดี๋ยวเราจะทำซุกี้ให้น้องหนูดีก่อนเวลาที่บ้านเรากินข้าวเนี่ยเราจะ ต้มให้ลูกก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เผ็ด โอ้โห น่ากินจริงๆ เดี๋ยววันนี้น้องหนูดีกินหมดแน่นอนดูสิ โอ้โห
หิวเหรอเนี่ย่
นี มีอันนี้ด้วยเนี่ยที่น้องหนูดีชอบเนี่ย
อุ้ยน้อง น้องดีเหมือนหิวมากเลยอุ้ยสาหร่ายวากาเมะ
เนี่ย น้องหนูดี วากาเมะไง ใช่ไหม
คนญี่ปุ่นไงใส่เสื้อดาบพิฆาตอสูรมาอีกแล้ว
โอ้ หนูดี อืม เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นวากาเมะนะ อืม
อาริกาโตอาชามาเซ
นู่นเอาตะเกียบเอาตะเกียบป้าเหรอ
อ่ะเดี๋ยวน้องหนูดีเขาจะตีไข่นะ ทำไข่เจียว
ตีเลยลูก
อ๋อให้ ตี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  อืมแล้วเดี๋ยวราด
เชฟ
โนโนโน
เชฟใจร้อนอ่ะ เชฟใจร้อนอ่ะ
นี่ของน้องหนูดีก็เสร็จแล้วนะดูสิน้องหนูดีเขากินนี่มีอะไรมีเต้าหู้มีวากาเมะมีกุ้ง
แ
มีวุ้นเส้นนี่แล้วก็มีบะหมี่ปลา
ม่ค่ะปากกาเมติดอยู่ที่ปาก
อืมหนูดีเขาจะกินแล้วนะ เป่าเป่า งับ โอ้โห เป็นไงคะ
อร่อย
โอ้โห ดีกินไข่กับวุ้นเส้น
แป๊บหนึ่ง
อ่ะอะไรเต้าหู้เต้าหู้ เอา
เด็ดแงะเด็ดแงะ
ผิดไง
เด็ดแงะเด็ดแงะ ปึ๊ดก็ปึ๊ด
เด็กๆคนไหนชอบกินเต้าหู้บ้างบ้านนี้ชอบกินเต้าหู้มากเจ๊ดีชอบกินเต้าหู้มาก เป็นไง
อร่อย เงยเอ้ยมือร้อน
เป่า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  อืม สุดยอดเลยเต้าหู้เจ๊ดี
เปิดความร้อนเหรอครับคุณเจ๋ง
บอยความมองแล้วครับคุณเจง
รถ
ทำไมเรียกป๊าแบบนั้นน่ะลูก
น้องบอกร้อน
<laughs> ป๊าป๊าบ้าง โอ้โหป๊าป๊านี่กินอะไรก็อร่อยจริงๆ อืมปลาสวรรค์นะ ดูป๊าป๊าน้ำจิ้มป๊านี่แบบเข้มข้นมาก ง่ำเป็นไงปลาสวรรค์ อร่อยนะ อืมเนื้อนะเด้งๆเลยอ่ะ เนื้อที่นี่เขาแดงจริงๆ อืม ง่ำอืมอร่อยมาก
ป๊าดู ป๊าดูไว้นะ
โอ้
ของโปรดเขาเลยเนี่ยดูสิ สุดยอดเลยเจ๊เดย์
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าอูด้งแกเป็นงูนะ
โอ้โหแกเป็นงูนะ ฉันจะกินแกให้หมดเลยงำ
ถ้าจะกินแก
โอ้โหกินโอ้โหดูดดูดดูด
เอายัง
โอ้โหโอ้โหดูน้องหนูดีเขากินไม่หยุดเลยอ่ะดูสิ โอ้โหกุ้งกุ้งกุ้งโอ้โหกุ้งตัวใหญ่ โอ้โห สุดยอดเหลือแต่หางโอ้โห
ดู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 ฮ่าฮ่า
งามโอ้โหกินตาเหล่เลยอะกุ้งตัวที่3 <laughs> โอ้โหถูกใจเหลือเกินเป็นไงกุ้งตัวใหญ่ดีนะ เด้งไหมเด้งไหม อร่อยอร่อยโอ้โห โอ้โห กินอะไรขนาดนั้นดูสิดูสิ กินน่ากินมากเลยอะหนูดีเนี่ย ก่อนเด็กๆจะใช้มือจับอาหารอย่าลืมล้างมือก่อนนะนี่เจ๊ดีเขาล้างมือมาแล้ว เอาตกไม่กินแล้วทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปทิ้งไป เงียวเอาใส่ทิชชู่ไว้วางไว้ โอเคเราอย่ากินอาหารที่ตกพื้นนะเด็กๆไม่สะอาด โหดูแก้วน้ำสิ แก้วน้ำน่ารักมากเลยเป็นแก้วน้ำแบบโบราณอะแก้วน้ำเด็ก <laughs> ไหนลองดีกินน้ำโชว์หน่อย โอ้เขียวเขียวเขียว อร่อยถูกใจเจ๊ดีจริงๆเลยนะเนี่ยดูสิโอ้โห กินน้ำ กินจนหน้ากลมเลยดู
คุณแม่ดู แม่คะ แก้วน้ำเป็นแบบนี้ใช่ไหมเวลาเราทำแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำแก้มป่องโดยที่มีน้ำอยู่
อ๋อ
เหมือนแปรงฟัน
อะไรของเขาอะ โอ้โหกินไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยจริงๆโอ้โหน้องดีเขาคีบสาหร่ายกินนะ
ดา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 
งำเป็นไงคะ อร่อยอร่อยถูกใจถูกใจ โอ้ให้3คะแนนให้5คะแนน
อ่ะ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 
กุ้งกุ้งกุ้ง ตัวที่4แล้วนะเนี่ย อิ่มท้องป่องยังเนี่ยกินเยอะจัง โอ้โหอร่อยอร่อย อ่ะเดี๋ยววันนี้ป้าเจ๋งน้องหนูดีแล้วก็แม่แพนนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม
รอรอรอ แป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะบ๊ายบายห้าปากพองไหมเนี่ย